ว่าท่านอนาถะท่านก็ถามว่าท่านมีธุระอะไรกับเราก็แนะนำตัวเป็นเทวดา
อืม
ซุ้มประตูที่สี่ท่านอนาถะเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
พูดยุแย่เลยว่าที่ท่านจนเนี่ยเพราะท่านทำทานเยอะเกินไป
นั่นนะ
ท่านถวายทานแก่สมณะพระพุทธเจ้านี่พูดถึงขนาดนี้เลยนะ
อืม นี่ <chuckles> นี่แน่
กับสาวกทั้งหลาย
<chuckles> นี่ <chuckles>
ท่านทำขนาดนี้แล้วท่านมาจนอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ เออทำแล้วจน <chuckles>
สมณะหรือนักบวชทั้งหลายก็ช่วยท่านไม่ได้เป็นอย่างไรล่ะ
ค่ะ อันแน่ <chuckles>
เป็นยังไงผลเป็นยังไงท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านเป็นโสดาแล้วอะเป็นโสดาผลแล้วโสดาผลนี่
ค่ะ ไม่เสื่อมศรัทธาแล้วค่ะ
โอ้โหมีพระรัตนตรัยเป็นสุดแล้วอ่ะเชื่อเลื่อมใสในพระรัตนตรัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่ถึงแล้วถึงพระรัตนตรัย
ค่ะไม่คลอนแคลนแล้วค่ะ
ไม่คลอนแคลนแล้วไม่หวั่นไหวแล้ว
ค่ะ ใช่
ตะเพิดเลยไล่เทวดาไปเลยนะท่านจงไปให้พ้นบ้านของเรา
อือหือ อืม อืม ค่ะ
เป็นยังไงล่ะ